กระเป๋าทิ้งไป
ใส่ได้ไหม อ๋อโอเค ไม่เคยต่อยคนโทษทีครับ
ไม่ได้ยินหรือไง ใน
เอ้าไม่ต่อย
บอกให้เราสองคนหยุด
นี่ไอใช่ไหม
ใช่ไหม ไหนเล่าสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พวกผมยืนอยู่ดีๆอ่ะอยู่ดีมันก็พุ่งเข้ามาต่อยเลย
ทำอะไรกัน
เราก็แบบ ปกป้องอธิปไตย
จริงไม่ห้ามไม่ผมต่อยร้านนี้
เฮ้ย
ฉันถามไอห้ามแฟนกู ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่ present เร็ว
มัวแต่เล่นมัวแต่เล่น
คุยกันดีๆก่อนจะได้ไม่โดน